สวัสดีครับ Supersub Podcast นะครับ EP นี้นะครับเรามาพูดคุยกับโค้ชบูนะครับชำนาญแพรขุนทดกุนซือเมืองเลยยูไนเต็ดนั่นเองนะครับสวัสดีครับโค้ชบูครับ
สวัสดีครับผมครับแฟนรายการแล้วก็ท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับขอถามเรื่องแรกนะครับโค้ชตอนนี้ สภาพทีมครับเป็นอย่างไรบ้างครับความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ทุกคนสมบูรณ์ 100% ทุกคนครับ
ครับ
เตรียมพร้อมมาตลอดครับ
ครับโค้ชได้เตรียมทีมไปแชมเปี้ยนลีกแล้วหรือยังครับตอนนี้
เตรียมแล้วครับ
ครับ ในแมตช์อุ่นเครื่องกับหนองบัวครับโค้ชตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็น่าจะเป็นวันศุกร์นี่แหละครับก็จะจัดทีม ผู้เล่นที่จะเตรียมที่จะใช้ไปเล่นใน รอบแชมเปี้ยนลีกทั้งหมด5นัดครับเราจะมีการทดลองตัวผู้เล่นทดลองระบบทดลองรูปแบบการเล่นครับ
อืมครับ ในเรื่องของสนามในการแข่งขันครับโค้ชเราใช้สนามยังไงบ้างครับ
ก็ต้องรอที่สมาคมครับเห็นข่าวมาว่าน่าจะเป็นสนามกลางนะฮะสนามกลางใช้แข่งขันร่วมกันผมก็ต้องรอฟังที่สมาคมครับ
อืม ครับ แต่เราก็จะเป็นการแข่งขันแบบปิดไม่มีแฟนบอลเข้าไปชมใช่ไหมครับโค้ช
น่าจะประมาณนะครับผมฟังที่ข่าวที่มาบอกแจ้งมาว่าน่าจะแข่งแบบปิดนะครับแล้วแข่งสนามกลางทั้ง6 ทีมครับ
อืม ครับ ตอนนี้ทีมก็มีการทำการซ้อมปกติใช่ไหมครับ
ครับซ้อมต่อเนื่องปกติครับหยุดทุกวันอาทิตย์ครับซ้อม6วันครับมี เช้าซ้อมเช้าเย็นด้วยครับอาทิตย์ละ 2-3 วันครับ
อืมครับผู้เล่นเราก็100%ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรใช่ไหมครับ
ผู้เล่นน้องๆทุกคนมีความมุ่งมั่นมีความกระหายทุกคนครับทุกๆคน 100% ทุกคนครับไม่มีบาดเจ็บ
อืม
เราก็พยายามจะหาแมตช์ ที่จะทดลองรูปแบบการเล่น หลากให้มันหลากหลายเพราะว่า คู่แข่งขันมัน5ทีมเนี่ย5ทีมที่เราต้องเจอเนี่ย
ครับ
ทุกๆทีมเขาสไตล์การเล่น แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเราต้องปรับวิธีการเล่นให้พร้อมครับ
ครับ ในแชมเปี้ยนลีกอะครับโค้ชมองว่าโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันนะครับโค้ชคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ผมก็ ยังไม่แน่ใจนะครับรูปแบบการแข่งขันถ้าเกิดเขานัดแข่งแบบที่มีทางหลายสโมสรต้องการมาแบบ bubble match ต่างๆก็ต้องดูว่าเขาจะ ใช้แข่งแบบนั้นหรือเปล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นทางเราทางสโมสรเราต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะแข่ง แบบอาทิตย์เป็นที่เรียกว่าเป็นแบบ bubble match ต่างๆเราก็พร้อมเสมอครับ
ครับ
เราบอกน้องๆทุกคนให้เตรียมพร้อมเพราะว่าโอกาสอย่างนี้มัน ไม่มีโอกาสให้เราได้บ่อยๆครับเราต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ครับ
ครับ ในส่วนของแฟนบอลนะครับโค้ชคำถามสุดท้ายแล้วว่าแฟนบอลตอนนี้ยังเป็นยังไงบ้างครับได้ติดต่อกับสโมสรไหมหรือว่ายังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องแจ้งเลยครับแฟนบอลเมืองเลยเราเนี่ย
ครับ
เยอะมากครับถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุการณ์โควิดเข้ามาเนี่ย ยังเชื่อมั่นว่าสนามฟุตบอลเรานี่ที่บรรจุคนได้ 2-3 พันคนเนี่ยน่าจะเต็มครับ เนื่องจากว่าดูจากที่เราจำหน่ายเสื้อ ที่ใช้แข่งขันในฤดูกาลนี้เราขายไปได้ ให้แฟนบอลได้ 20,000 ถึง 30,000 ตัวนะฮะที่เราจำหน่ายออกไปนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น แฟนบอลเมืองเลยเป็นแฟนบอลที่เหนียวแน่นครับทุกคน ที่ผมได้ฟังข่าวจาก แฟนบอลบ้างไปเจอบ้างเขาก็อยากจะ ตามเชียร์เราตลอดไม่ว่าจะแข่งแบบปิดหรือแบบเปิดเขาก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจเราเสมอครับ
ครับ โอเคครับโค้ชวันนี้ก็ขอเวลาโค้ชเพียงเท่านี้นะครับ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับผมครับ
สวัสดีครับโค้ชครับ
สวัสดีครับ